วันหนึ่งสองพี่น้องชาลีและมอริสทำงานที่ร้านพิซซ่าเพื่อที่จะชดใช้หนี้ อย่างไรก็ตามวันนี้วุ่นวายเป็นพิเศษพวกเขาได้รับออเดอร์ที่ซับซ้อนมากๆทำให้พวกเขาเนี่ยเริ่มเครียด พี่น้องก็ได้พยายามจัดการปัญหาแต่มอริสพี่ชายของเขาก็ได้พลาดท่าเหมือนเสียการควบคุมเขาสะดุดล้มลงไปในเตาพิซซ่าที่ร้อนระอุมากๆชาลีก็ได้แต่จ้องมองดูมอริสละลายไปกับหน้ากับตาช่วยอะไรไม่ได้เลยหลายเดือนต่อมาภายหลังเหตุการณ์ครั้งนั้นชาลีก็ยังคงทำงานร้านพิซซ่าต่อไปเนื่องจากเขายังต้องใช้หนี้อีกมากมายแต่มอริสได้รอดชีวิตจากเหตุการณ์ครั้งนั้นรู้สึกโกรธเคืองที่เห็นน้องชายของเขายังทำงานต่อที่นั่นและฉันจะหยุดร้านพิซซ่าบ้าๆนั่นเองอ่ะพระจันทร์เต็มดวงอย่างนี้
รออะไรอ่ะ
เอ้า
โอ้เหมือนเลยเหมือนเลยหน้าก็เหมือนแล้วเนี่ย
เดี๋ยว
นี่ ฉันต้องมาเจอกับพวกแกอีกแล้วเหรอเนี่ยแก๊งเดิมนะครับ
ฉันก็ไม่ได้อยากเจอแกหน่อยฉันไม่อยากจะมาเล่นด้วยซ้ำเนี่ย
หมดความสยองไปเลยพอเจอพวกแกเนี่ยคืออันเนี้ยเราอยู่ในธีม horror นะเพราะฉะนั้นเราต้องทำเสียงเบาๆเข้าใจปะให้แบบ
โอ้ต้องทำเสียงเบาๆดูๆเหมือนบางช่องไงที่แบบช่องไม่สนุกสนุกอะชอบทำเสียงเบาๆใช่ไหมหนังเล่าหนังผีอะใช่ไหม
มัน อันนั้นอันนี้ว่าฉันแล้วล่ะ
อะไรหลอนๆหลอนๆช่างมันเถอะช่างมันเถอะเนาะ
เรามาเริ่มเล่นดีกว่าคือตอนนี้ก็ฟังจาก story เมื่อกี้แล้วเล่าให้เพื่อนๆฟังไปคร่าวๆเออเรามาดูการสำรวจว่าตรงนี้มีอะไรบ้างเอ้ย
ใช่ใช่ใช่ ไหน
พวกเราขายอะไรอ่ะเนี่ยมันเป็น shop
ขายอะไร
ตรงกลางเหรอ
ชอบเหรอ
เอ้ย
อู้
มีของให้ซื้อด้วยข้างในเนี่ยมีปืนมีตั๋วอะไรสักอย่างนะครับนี่
เอ้า มีอะไรที่ใช้แกล้งๆกันได้บ้างเนี่ย
ไม่รู้แต่ว่ามีเงินอยู่ศูนย์อ่ะปืนได้ไหมใช้สามสิบห้าเหรียญโอเคไม่พอจบเราต้องสำรวจแผนที่ก่อนก่อนอื่นที่เราจะเล่นเกมนี้เฮ้ย
ไอ้มันง่วงอ่ะขี้เมาเหรอ
นี่มัน หัวหลุดไปเลย
ขี้เมาไร้หัว
ขอกดดูหน่อยฟืบโอ้โห
นี่อะไรอ่ะ
เอาใครเอาไปอ่ะ
ไม่ใช่ฉัน
ใคร
ไม่ไม่ใช่ฉันนะจะไอ้เจ้าโคบอดีเนี่ยแหละเอาไป
ใคร เอาแว่เช้าแล้วเย
อะไรมีศพนอน้ตายแล้วเช้าเลยเหรอเนี่ย
เย่ไม่สยองขวัญแล้วเช้าแล้ว
ยี่ ยี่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 
เย แล้วแล้วไหนอะร้านพิซซ่าอยู่ไหนเนี่ยร้านพิซซ่าอ๋อนั่นไงอยู่ตรงคุ้มพอดีเลยเนี่ยร้านมูฟเหรอ
่ ไหน
Mup's Pizza มับมบมัดมัดมุด
โอ้โห
โอ้โห
อ่ะโอเค
มุกพิซซ่าอะ
แล้วทำไมเข้ามาแล้วสยองขวัญเลยอ่ะ
นั่นน่ะดิทำไมมันมืดอย่างเงี้ยนี่อะไรแล้วต่อตอร์ปิโดเหล็กเส้นเหรอ
ไหน ไหนแอบดูดิแอบดูเลย
แอบดูดิแอบดูมันโดดไม่ได้
นี่น่าจะเป็นร้านพิซซ่าอุ้ยนี่ไงเจอพิซซ่าแล้ว
ไหน
เรียบร้อยเอาพิซซ่านี้กลับไปที่บ้าน
เอาไปกินเหรอพิซซ่าตกคือแล้วแกจะกินได้อีกเหรอ
ค้นหาพิซซ่า นี่ไงมันมันเขียนอยู่เนี่ยเห็นปะ
นี่นี่จะต่อตอร์ปิโดเขาบอกว่า
อ๋อนี่ไงได้แล้วพิซซ่าสองละ
ฮะ
พิซซ่าตกพื้นนะห้ามกินนะไม่งั้นนะผีมันจะมาจัดการเรารู้เปล่าเออ
เออเรื่องหลอกเด็กอ่ะฉันไม่ฟังหรอก
เอ
ใช่
เออ
๊ะ
คุณยายอ่ะไปหลอกคนอื่นเถอะ
ยายหลอกเด็ก
เออหลอกเด็กอ่ะ
ยายชอบหลอกเด็ก หลอกมันทุกวันนะเด็กอะหลอกจนเด็กมันไม่กลัวแล้วเนี่ย
เออ นี่ภาพอะไรอ่ะอุ้ยโอ้โหมีเลือดแปะอยู่ตรงนี้ภาพนี้มีหมา
อาจจะไม่ใช่เลือดก็ได้แล้วเจ้าต่อตอร์ปิโดอาจจะเป็นซอสพิซซ่าก็ได้นะ
เออเป็นไปได้ทำไมทำไมชิบะเป็นลูฟี่อ่ะดู
ไหนดูดิชิบะเป็นลูฟี่นะ
เนี่ยชิบะเป็นลูฟี่เฉยเราหาพิซซ่ากันก่อนมะ
อันนี้หน้าเหมือนครูบอดี้เลยดูดิเฮ้ยอะไรอ่ะเฮ้ยเจ้า
ไหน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 
เฮ้ย
ต่อตอร์ปิโด
อุ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อะไรอ่ะ
อะไรอ่ะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ว้าว
อุ้ยเลือด
กูมาดิ
ไม่
ผี
ครูครูตายครูบอดี้ตาย
ว้าว
ช่วยช่วยด้วย
ไม่ไม่ครูบอดี้ตายครูบอดี้ตายแล้วเจ้าต่อตอร์ปิโดต้องค่ะเราต้องหนีแล้วครูบอดี้ตายแล้วครูบอดี้ตาย
ไม่ อุ้ยไปไปแล้วไปแล้ว ไปแล้ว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 
ไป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 
ต้องหนี
เฮ้ยพิซซ่าพิซซ่าเก็บพิซซ่าก่อน
เร็ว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 
เก็บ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 
เก็บเก็บ
ไม่ไอ้ไอ้ผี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 ไข่
เฮ้ย เฮ้ยตกใจ
ผีกูบอดีผีผีกูบอดีผีกู
ผีผีหัวไข่ผีหัวไข่
เดี๋ยว มันเก็บได้ทีละสองชิ้นน่ะเออกี่อันแล้วอ่ะกี่ชิ้นกันเนาะอ่ะ
อะ ไหน ได้แค่สองชิ้นเอง
งั้นก็ต้องออกไปส่งที่บ้านแล้วล่ะอย่างเงี้ยแล้วบ้านไหนอ่ะมันมีลูกศรชี้อยู่อ่ะ
มีบ้านหลังนี้เปล่าบ้านนี้มีลูกศรชี้เปล่า
เดี๋ยวนะ ไหนไหนไหนเออจริงด้วยมีลูกศรชี้อยู่ข้างบน
ทุบกระจกทุบกระจกไม่ต้องอย่าไปเคาะทุบกระจกเสียมารยาท
โอ้ยนี่ไง นี่ไงว้าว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 
อ่า อ่าเจ้าต่อตอร์ปิโดกำลังโดนอ่ากำลังโดนกินเจ้าต่อโดนกินสมน้ำหน้าตายซะ
ว้าย โดนเขาเบือบ โดนเขาเบือบแล้วอ่ะ เอามันมาตอนไหนอ่ะ
มันมาตอนที่แกเผลอแหละข้างหลังคุณยายข้างหลังคุณยาย
เอา อุ้ยเช้าแล้วเช้าแล้ว
โอ้ยเจ้าหมี
ไหนไหนไหนพิซซ่าฉันตกไปแล้วว่ะโอ้โหตัวแบบหลุดเลยขอเก็บก่อนฟืบเฮ้ยมีเงินด้วยตรงนี้มีลูกกระสุนอีกต่างหากอุ้ยกระสุนมา <laughs> เดี๋ยวหล่นมาอะไรเยอะแยะเนี่ยตอนนี้มีอยู่สิบเหรียญเออเจ้าหมีแกทำอะไรตรงเนี้ยส่งพิซซ่าเหรอ
ส่งพิซซ่าอยู่
อุ้ยมืดแล้วมืดแล้วไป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 แล้วพิซซ่าหมดแล้วว่ะงั้นแสดงว่าถ้าพิซซ่าหมดเราก็ต้องมาเก็บพิซซ่าดิ
มืดแล้วมืดแล้วมืดแล้ว ใช่
อ่ะโอเค
ใช่
กลับไปเก็บพิซซ่าสองชิ้นเมื่อกี้ภารกิจฉันไม่สำเร็จอ่ะนี่ไงเก็บก่อนปึ๊บเรียบร้อยเอ้าคุณน้ำมันของฉันเจ้าหมี
ของฉันฉันไม่ให้ใครเจอก่อนคนนั้นก็ได้เปรียบก่อนดิโธ่
แต่จำได้นะมันจะมีตัวอุ๊ยนั่นไงโผล่มาข้างหลังหมี
ฮ่าฮ่าฮ่าวิ่ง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 กินต่อตอร์ปิโดไปกินต่อตอร์ปิโดไป
ว้าววิ่ง วิ่งแล้ววิ่ง อุ้ยอุ้ยรอดรอดเฉยอ๋อมือ
โอ้เกือบแล้ว
มือมันมีระยะของมัน
เกือบไปแล้วดูขนลุกเลยเนี่ยขนหมีลุกเลย
ปวดเหรอ
ใช่กลัวผีดิดู
เอารอด้วยสิกู
รอแล้วขนหมีลุกแล้วไปแล้วว่าคุณยายกับคุณครูไปไหนเนี่ยฮะ
กลัว นั่นน่ะดิ
ตายหมดแล้วมั้งเนี่ยโดนกินตายหมดแล้วเนี่ย
เออจะเล่นจริงจังอะไรขนาดนั้นแค่เกม
นั่นดิแค่เกมแต่นี่มันบ้านฉันฉันส่งก่อน
เออจริงจัง มันอยู่ไหนเฮ้ยข้างหลังมัน
ไปละ ควิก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 
หมีหมี อุ้ยหายไปแล้วว้าว้าว้า
โอ้ ว้า สมน้ำหน้า
เออทำไมเหลือหนึ่งเหรียญอะเอาทำอะไรกันล่ะ
เอ๊ะฉันฉันฉันกลัวผีอ่ะฉันก็เลยไม่กล้าเดินออกไปข้างนอกไม่กล้าส่งพิซซ่าไม่กล้าทำอะไรทั้งนั้นแล้วอ่ะ
เราต้องทำภารกิจนะทุกคนทำอะไรกันเนี่ย
ฟังนะคุณยายแกนี่ฟังไว้ดีๆเครื่องบินที่ไม่มีความเสี่ยงก็คือเครื่องบินที่จอดอยู่นิ่งๆแบบแกยายเหี่ยว
เอ๊ะ เอ๊ะ ไอ้พูดดูถูกอย่างนี้ไม่ได้แล้วเดี๋ยวฉันจะเอาพิซซ่าไปส่งที่บ้านเลยคอยดูดูเดี๋ยวดูฉัน
โอ้
เดี๋ยวร้านพิซซ่า
ก่อนเดี๋ยว
ว้ายเกือบไปแล้ว
ร้านพิซซ่าอยู่ไหนเอา เอาโดนอะไรอ่ะ
นี่แน่
เอือก
นี่สะดุดหินตายสะดุดหิน
โดนโดนอะไรอ่ะ <laughs> จริงเหรอ
เดินมาชนหินปุ๊บหัวขมำเลย
อะไรอ่ะ ว้าเช้าแล
มีปืนไหมจะได้ยิง้
ว
เช้าแล้ว
คุณยายได้เนี่ย
เช้าแล้วเฮ้ยเดี๋ยวนะ
เช้าแล้ว เช้าแล้ว
ข้างๆร้านพิซซ่ามันมีอะไรอ่ะสวิตช์เขียวๆเนี่ยเนี่ยเนี่ย
ลองกดดูดิ
ยอยอกด
กดแล้วมันสีเหลือง
ไม่เห็นมีอะไรเลย
ก็บอกว่ายอก่อนแป๊บหนึ่งอ่ะ
เอาเหรองั้นแสดงว่าไม่มีอะไรตรงเนี้ยเออเปิดได้ปะไม่ได้ โอเคอ้อ
อ้า
นี่ไงไม่ได้รถเหยียบแบนเลยสมหน้า
เดี๋ยว
อุ้ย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 รถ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 ได้
อุ้ยขึ้นรถขึ้นรถขึ้นรถเร็ว
ได้ขับได้ขับได้ขับอยู่
เอาหมีขับเอาเขาให้คนขับไม่ใช่ให้หมีขับบ้าปะ
ไม่รอแล้ว ไม่รอ ไปแล้วไม่รอแล้ว
เดี๋ยว
บุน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 
เราไม่ส่ง
ยาว
บุนบุนบุน
เราไม่ส่งพิซซ่าพร้อมกันเหรอ
เดี๋ยวไปเก็บพิซซ่าก่อน
เย้
เอาทำไมรถระเบิดเอา <laughs> รถระเบิด <laughs> รถระเบิด
อุ้ย
เนี่ยโทษฐานที่
ไอ้พวกบ้า
ที่โทษฐานที่ขับคนเดียวเข้าใจว่า
ใช่
โอ้ยพวกอัปลักษณ์
บางอาจจริง
อัปลักษณ์อะไรเองอะอัปลักษณ์หมีอะไรพูดได้วะเนี่ย
มีน่ารักบอกไว้ก่อนแต่พวกเองอัปลักษณ์
มาหาพิซซ่าต่อดีกว่าตอนนี้เงินไม่มีแล้วเออ
พิซซ่าอยู่ไหนเนี่ยเก็บพิซซ่าก่อนดีกว่าจะผีมา
เอาพิซซ่าหมดอ่ะ
เก็บเก็บเก็บไอ้ฉันเจ็บปวดอยู่คนเดียวบอกไว้ก่อนจะไม่ให้พวกแกหรอก
อันนี้ของฉัน
ไอ้เจ้าต่อจะไปดูข้างหลังข้างหลังระวังผีผีผีมาแล้วผีมาแล้วหลอกแก
ไหนอ่ะ ไหนอ่ะ
ไหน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 
ว้ายข้างหลังข้างหลัง
วิ่งวิ่งวิ่งมาวิ่งมาจริงมาจริงแล้วก่อนวิ่ง
ข้างหลัง
หลบก่อนหลบก่อน
ว้ายมือมาทางนี้มือมาทางนี้อ้ายว้า
เอ๊ะไม่นะเจ้าต่อเจ้าพี่โจ
อ่ะฉันว่าฉันคงไม่ได้เก็บพิซซ่าแล้วล่ะ
แกไม่ต้องเก็บพิซซ่าหรอกแกเก็บแบบพิษสุนัขบ้า
พิซซ่า ที่ห้องอะไรอ่ะเปิดไม่ได้
ส่วนครูบอดีพิษสุราเรื้อรัง
ใช่ใช่ใช่
ฮะฉันต้องไปเก็บพิซซ่าอีกหนึ่งก่อนตอนนี้มีแค่หนึ่งโอ้แต่ห้องนี้น่ากลัวสุดๆเจ้าตัวแดงๆมันชอบโผล่มามีพิซซ่าอยู่ใกล้ๆไหมเนี่ยเอออุ๊ยนี่ไงเรียบร้อยไปก่อนแล้วไปก่อนแล้วอย่าอย่านั่นไงไปแล้วโอ้ยเจ้าหมีมันมาแล้วออกก่อน
ไหนไหนมันมาไหนอ่ะ
โอ้ย ไม่รู้อ่ะฉันออกมาแล้วอ่ะโดนเขมือบแน่แกอุ้ยเช้าอยู่
ไม่โดนหรอก
รีบส่งพิซซ่าดีกว่าส่งพิซซ่าส่งพิซซ่าส่งพิซซ่านี่รีบส่งแล้วโอเคเร็วเร็วเอาไปเอาไปโอเคได้สิบเหรียญนี่ครับส่งพิซซ่าเอ้าพอที่ส่งไปแล้วเรียบร้อยโหไกลไกลอีก ได้ไงกลางคืนแล้ววิ่งวิ่งก่อนแล้ อย่า ให้ฉันได้ส่งพิซซ่าดีๆเถอะ
สมน้ำหน้า สมน้ำหน้า
โอ้โหศูนย์เหรียญเลยอะอะไรอะทำไมมันเล็งแต่ฉันน่ะโอ้โหอุตส่าห์เก็บพิซซ่าเจ้าหวีอ่ะเอาใหม่ก็ได้วิ่งแล้วก็มาเก็บพิซซ่านี่ครับอุ้ยใกล้ๆโอเค เรียบร้อยจากนั้นหาที่ใกล้ๆเหรออุ้ยมีศพอยู่ตรงนี้เจ้าหวี
ไหน
ขอรูทก่อนอุ้ยมีเงินด้วยเออเจ้าหมีอย่าของฉันอันเนี้ย
ของฉัน
เอา
อ่ะ
เนี่ย
นิสัย
เนี่ยอ๋อได้สองเหรียญโอ้โหได้น้อยมาก <laughs> เออเราจะไปส่งพิซซ่าได้ไหมเนี่ยต้องหาสัตว์ประหลาดมันอยู่ตรงไหนอะ
ศัตรูของฉันก็คือเพื่อนในวันนี้แหละ
ฉันเหรอเออ
แกแหละตัวดีเลยศัตรู
อุ้ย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 มาแล้วมาแล้วโอเคไปอุ้ยมีปืนแล้วคุณว่าดิมาช่วยหน่อยสิเนี่ยฉันจะไปส่งพิซซ่าเนี่ยมันอยู่ข้างหน้าทางขวาเออนั่นแหละเจอปะยิงได้ปะ เดี๋ยวนะอันนั้นมันของสัตว์โอ้โหนั่นไงเจ้าหมีนั่นมันของฉันโอ้โหอะไรเนี่ย
ของฉันบ้านฉัน
ว้ายว้ายว้าย
ฉันจะส่งเอง
กินทำไมมันกินฉันอีกแล้วอ่ะคุณยายไม่บอกเลยอ่ะมาได้ไงอ่ะ
เห็นมันวาบมา มันหายตัวมาเลย
โอ้โหมีบินวอล์กอีกแบบหายตัวได้ด้วยขอไปหาพิซซ่าก่อนพิซซ่าหมดส่งพิซซ่าใช้นี่ก่อน
ไปขโมยพิซซ่าก่อนแป๊บนึง
เออขโมยพิซซ่าแป๊บ
ตอนยากๆให้มันอันง่ายๆเก็บเก็บแล้วไปแล้ว
เอาเอาเดี๋ยว
อะไร
แล้วอันยากๆอยู่ไหนอะอย่าบอกอยู่
โอ้อยู่ไกลๆอ่ะจะได้โดนผีหยิบผีมือ
อ้าผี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 
ว้าอ๋อนั่นไง
ผีผีผีหลบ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 อย่าอย่าเข้าไปไกลเดือนนะ
ระวังระวังนั่นไงนั่นไง เรียบร้อย คุณยายโดนเขมือบเรียบร้อยแล้วอะ
อะไรอ่ะ ทำไมมันทำไมมันเป็นอย่างเงี้ยฮะไม่รู้อ่ะอะไรก็ไม่รู้แบบอะไรไม่รู้น่ากลัวน่ากลัวแกเห็นเหมือนฉันไหม
เห็นอะไรอ่ะฉันอยู่กับคุณยายเนี่ย
เอ้ยอย่าบอกว่าฉันเห็นอยู่คนเดียวเนี่ย
เห็นอะไรอ่ะ
ฉันไม่ได้หลอนไปเองนะเจ้าต่อตอร์ปิโดมันมีพลังงานบางอย่าง
เอ้ยหลบไปฉันจะส่งเอาโอ้ยเจ้าหมีแกอือหือ ว้ายกลางคืนอีกแล้วโอ้ยไม่ได้ส่งละ
กลางคืนกลางคืน
ไม่ได้ส่งละ
แกล้งแกล้งแล้วต่อตอร์ปิโดแอบส่งก่อนเฮ้ยเจอเวนเดย์ด้วยเจ้าต่อตอร์ปิโด
เว้นเดย์อะไรอ่ะฉันส่งไม่ได้เนี่ย
ก็แกล้งแกไงส่งไม่ทันสมน้ำหน้า
แล้วมันชอบกินฉันอ่ะไอ้เจ้าไอ้นั่นอ่ะ
ลองเดินมาดิ
ว้ายข้างหลัง
มันไปไหนข้างหลังข้างหลังหนีก่อนตัวใครตัวมันก่อนตัวใครตัวมันก่อน
ว้ายโดนกินไปแล้ว โดนกินไปแล้ว ไปแล้วเอาอ๋อพอโดนกินแล้วหายไปเลยโอเคงั้นเราสามารถส่งพิซซ่าต่อได้ค่อยยังชั่วมีคนต่อชีวิตให้อ่ะเจ้าลิงกินพิซซ่าลิงไม่กินกล้วยเหรอแสดงว่าอยากกินพิซซ่าเอาไปเลยเฮ้ยเราอยู่ในซอกไม่บอกใครนี่ฟึบนี่ลัดมาได้ลัดมาแบบชิวๆแล้วก็ส่งตรงนี้เอาไปเลยโอ้ใส่ตามะมันเอง <laughs> เรียบร้อยแล้วครับน่าจะได้ครบแล้ว ว้าว้าโอ้โหโดนกินอีกแล้วแหวกเหลือสิบสองเหรียญ
เออ
เฮ้ยตัวอะไรอ่ะ
เจ้าตอร์ปิโดข้างหลังข้างหลังตัวอะไรอ่ะฮะผีผีหัวดำ
เอา เดี๋ยวเดี๋ยว มาจากไหนพิซซ่า
ผีหัวดำเจ้าต่อตอร์ปิโดผีผีหัวดำวิ่งแล้วผีเด็กเสิร์ฟหัวดำเร็วระวัง
วิ่งวิ่งวิ่ง ยิงสิคุณบอดี้
มันไม่มีปืน
เอาเฮ้ยเช้าแล้วเย้เอาไม่ตายเหรอเฮ้ยตอนเช้าก็ไม่ตายเหรอโอ้โหแล้วทำไงอ่ะต้องเข้าบ้านเหรอเนี่ยกลับไปร้านพิซซ่าดีกว่า ไปเอาพิซซ่าก่อนโอเคอุ้ยเอาใครโดนกินเอาจะมี เจ้าหมีโดนกินโอเคเราต้องเอาชีวิตรอดจากที่นี่ให้ได้เก็บพิซซ่าพิซซ่าอีกอันหนึ่งนี่เจอละเรียบร้อยมาแล้วไปแล้ววู้ เปิบฉันว่านะมีมีทริครู้ป่ะทำไง
ทำไง
เอ๊ะทำยังไงเหรอ
ส่งตอนเช้าจบ
เอ๊ะฉันก็ว่าอย่างนั้นแต่
อ้า อ้าช่วยด้วย
เป้า
ตอนอ่ะ
ช่วยด้วย
อ่ะ
ช่วยด้วย
เอา
ช่วยช่วยยอมยอมยอมเย้ยอมเย้ค่อยๆเดินค่อยๆเดินจะต่อต่อต่อพี่โดค่อยค่อยๆเดินค่อยๆเดินไม่จะไม่ได้ยินเสียงเยา
อีผีบ้า
พอมันกินปุ๊บสังเกตละพอมันกินปุ๊บมันก็จะหายตัวไปเลยอืม
ใช่เพราะฉะนั้นให้มันกินคุณยายกับคุณครูไปกินแกด้วย
เอ๊ะไม่นะอย่ากินเนื้อยายเลยยายเนื้อยุ่ยไม่อร่อย
แสดงว่า เราต้องมีเหยื่อล่อใช่ไหมเจ้าหมี
ใช่คือแกเหยื่อเหยื่อล่อ
โอเค อ้าว แต่ฉันเป็นคนอัดเกมไงมันจะผ่านไหมเนี่ย
อ๋อรู้เรื่องเหยื่อย่อคือเจ้าครูบอดีเนี่ยเหยื่อย่อฉันดีเลยฉันว่านะ
เอาตายไปแล้วตายได้ไงเนี่ยเอางง อุ้ย
ใช่
หลังเจ้าหมี
วิ่ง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 
หลังข้างหลังออกจากหมู่บ้านเร็ว
วิ่ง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 
stamina จะหมดนะ
อ่ะหมดแล้วเราจะต่อจะไปโดนรับโค้ดแทนหน่อยรับโค้ดแทนหน่อยโอเคไปส่งพิซซ่าเหมือนเดิมแป๊บ
ลาระวัง อ๋อหายไปแล้ว ตรงนี้แล้วนี่อะไรอ่ะใต้ต้นไม้อ่ะตัวอะไรอ่ะนอนอยู่เนี่ยฉันยังไม่ได้ส่งเลยเนี่ยมีตั้งโอ้ยมันมาแล้วเดินไง
วิ่ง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 
เอาติดอะไรอ่ะไปไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
วิ่ง นี่ไงสมน้ำหน้า
เฮ้ยเฮ้ยไม่หายเอาหายโอเค
เฮ้ยอะไรอ่ะตัวอะไรอ่ะ
อะไรอ่ะ
เป็นเหมือนกันไหมเจ้าต่อตอร์ปิโด
ไหนอ่ะ
แดงๆอ่ะ
ไหนอ่ะ
จะบอกว่าฉันเห็นคนเดียวเนี่ย
ฉันไม่เห็นเลยแล้วทำไมตรงนี้ห้ามเข้าอ่ะเนี่ย
ไหนตรงไหนตรงไหนห้ามเข้าตรงนี้เหรอนั่นไงห้ามเข้าอ่ะมันปล่อยอะไรมาแล้ว
มัน อุ้ย อะไรอ่ะ
มันปล่อยผีมา
อีกแล้ว
ผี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 ยอมเย้ายอมเย้าจะต่อยจะพี่น้องอ้
อีกแล้ว
อุ้ยทีเดียวทีเดียวเท่านั้นอุ้ยแต่พิซซ่าก็จะส่งอ่ะโอเคส่งพิซซ่าก่อนไม่นั่นไงโดนแย่งแล้วคุณบอดีอะไรเนี่ยนี่คืออะไรอ่ะป้ายรถเมล์เหรอคุณต้องการตั๋วเพื่อจะออกโอเคฟืบมีโดนัทมีเงินเก็บฟึบฟึบฟึบเรียบร้อยได้โดนัทมาแล้วทำอะไรได้อ่ะลองกินมะ
า
เกิดอะไรขึ้นกินแล้วอ่ะอุ้ยยังอยู่อ่ะเนี่ยเดี๋ยวทำไมหน้าตาเป็นแกรนนี่เนี่ยไม่ โอเคหายไปแล้วเจ้าหมีกับคุณยาย
เอ๊ะ
โอ้โหเล่นกันจริงจังมาก
เอ๊ะฉันฉัน
นี่
อะไร
ยอมอยู่ฉันยอมอยู่
จริงจังเกมเมอร์บอกไว้ก่อนไอ้บ้าไอ้บ้าโตไอ้ไอ้บ้าแกชวนฉันคุยทำไมเนี่ยจะรอดแล้วเนี่ยฉันจะซื้อตั๋วได้แล้วเนี่ย
นี่ละ นั่นไง นี่ไง จริงเหรอ
น่าจะดีโอ้
เอ้า โอ้ยิงได้แล้วนี่ไงเนี่ยยิงก็จบแล้วเนี่ย
เป็นเป็ดเลย ไหน
เนี่ยครูบอดี้ยิงไปแบบสองทีตายเลยอ่ะนี่ครูบอดี้คุ้มกันหน่อยนี่ตรงนี้เนี่ยจะส่งตรงนี้นะอ่ะรับไปเอาพิซซ่าไปโอเค แล้วก็ไปตรงไหนดีได้เงินแล้วนี่ตรงนี้ครูบอดี้นี่ต้องส่งพิซซ่าตรงนี้นี่ตรงนี้โอเค เออมีเพื่อนคุ้มกันก็ดีนะเนี่ยถ้าเรามีปืนคนละกระบอกอ่ะจบละส่งเรียบร้อยแล้วก็ไปเอาพิซซ่าต่อ
หา
ว้าวดีเลยวิ่งมันมาแล้ววิ่งเรียบร้อยเอาเหรอตายแล้วเหรอ
ตายแล้ว ใช่ครูบอดี้ยิง
ครูบอดีต้องฟาร์มกระสุนแล้วล่ะตามศพต่างๆเพราะฉะนั้นเราไปเก็บพิซซ่าครูบอดีเก็บกระสุนส่วนคุณยายเป็นเหยื่อล่อ
แต่เจ้าหมีก็รอดไอ้บ้า
เออ ฉันว่าเก็บพิซซ่าก่อนนะในห้องเอ้าพิซซ่าหายไปไหนหมดอ่ะในห้องไม่มีหรอเจอแล้วนี่ไงไกลซะด้วยโผล่มาแล้วอีกอันนึงไปไหนอีกอันนึงอีกอันนึงอีกอันนึงมือมาแล้ววู้เอามีคนโดนไปแล้วได้แล้วนะครับตอนนี้ได้พิซซ่ามาสองเดี๋ยวไปส่งก่อนฟึบอุ้ยตกใจพิซซ่ามาสองแล้วครูบอดีครูบอดีไม่มีปืนแล้วเหรออ๋อตายไปแล้วเรียบร้อยอ่าเราต้องเสี่ยงแล้วสินะเราสามารถเข้าไปหลบในบ้านได้ปะหลบไม่ได้นะครับ
บ้านคนอื่นแล้วจะไปหยบได้ยังไงจะต่อจับพี่โย
อุ้ยเช้าแล้วจังหวะนี้แหละ
เอ๊ะเช้าแล้วเช้าแล้ว
ลูกศรไปไหนอะ
ลูกศรโอ้ลูกศรอยู่ไกลมากเลย
โอ้หลังนี้เลยเหรอโอ้ตายแง่แง่เอาใครส่งเอาโอ้ยเจ้าหมี
โอ้ไกล
<laughs> เจ้าหมีแกมุดได้ไงอะโอ้โหไม่มีเลยสักอัน
โอ้ แย่แล้วจะกลางคืนแล้ว
เดี๋ยวนะไปดูก่อนว่าซื้ออะไรได้บ้างเผื่อจะซื้อตั๋วกลับได้นะครับลองดูตอนนี้ตั๋วร้อยหนึ่งอ๋อเรามีสามเอ็ดอ่ะยังซื้อไม่ได้งั้นยังไม่ได้นะครับต้องสะสมให้ได้ร้อยเหรียญงั้นเดี๋ยวไปฟาร์มแป๊บเฮ้ยเดี๋ยวนี่มันอะไรเนี่ยแกได้เห็นไหมอยู่ๆเมืองก็กลายเป็นอะไรก็ไม่รู้อ่ะสีแดงๆขึ้นมา
ภาพร้อนหรือเปล่าเจ้าจอเจ้าพี่โย
น่าจะใช่โอเคตอนนี้เราอยู่ที่สี่สิบเหรียญแล้วเราพยายามที่จะเก็บให้ได้ร้อยจะได้ซื้อตั๋วอันนี้พิซซ่าหนึ่งกล่องได้แล้วสองกล่องมีจุดไหนบ้างตรงใกล้ๆอ่ะมีจุดตรงนั้นเดี๋ยวนะหาจุดใกล้ๆดีกว่าอุ๊ยตรงนี้ขอรูสของก่อนมีเงินหรือว่าเราจะฟาร์มเงินจากศพดีมีกระสุนนะครับมีโดนัทโอเควิเช้าแล้วไม่มีลูกศรเลยอ่ะภารกิจหายหมดแล้วอ่ะโอ้ยนี่ไงโอ้ใกล้บ้านเลยเออจุดใกล้ safe zone นะครับโอเคเอาไปเร็วเร็วหยิบเร็วๆก่อนที่จะมืดโอ้ชึบชึบชึบตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้เร็วเร็วมืดแล้วเร็วเร็วเร็วสิหยิบไปสิโอเคไปแล้วไปแล้วไปแล้วจำแล้วรอดแล้วได้หกสิบแปดเหรียญนะครับแล้วก็ไปฟาร์มต่อไม่ซื้ออะไรแล้วนอกจากตั๋วกลับฟึบชิ้นที่สองอยู่นี่โอเคแล้วก็ไปชูบ อ่ะตอนนี้เรามีเงินอยู่หกสิบแปดเหรียญนะครับเดี๋ยวเราลองซื้อปืนดูนี่สามสิบห้าเหรียญ yes ไปเลยได้ปืนมาแล้วโอ้มีกระสุนอยู่หกนัดนะครับอ่ะสามารถจัดการมันได้ในระหว่างที่เราส่งพิซซ่านี่ไงส่งตรงนี้ได้โอเคขอดูก่อนเร็วเร็วเร็วเอาไปก่อนที่มันจะมามันอยู่ไหนละข้างหลังเฮ้ยข้างหลังมาปื้มเรียบร้อยดับไปซะเอาสิเฮ้ยโผล่มาอีกแล้วปื้มดีไงล่ะโอ้โหช่วยเพื่อนนะครับเป็นไงเฮ้ยปื้มเหลือสามนัดเหลือสามนัดเท่านั้นแสดงว่าต้องใช้แบบประหยัดประหยัดแน่เลยเราต้องไปหากระสุนต่อแต่พิซซ่าเหลืออีกหนึ่งอ่ะมีไหมมันจะโผล่มาปะเนี่ยโอเคอุ้ยโผล่มานี่เอาไป เรียบร้อยแล้วก็ส่งอย่ามาอย่ามาตอนนี้เหลือสองนัดสองนัดสุดท้ายเราจะไม่เอาปืนไปยิงในนี้นะครับเพราะว่ามันเปลืองมากๆอืมตรงอุ้ยอะไรอ่ะ <laughs> เดี๋ยวมาจากไหนเก็บเรียบร้อยอันหนึ่งสองอันมาเตรียมตัวนี่ไงลูกศรชี้ข้างหน้าใกล้ๆซ้ายขวาซ้ายขวายังไม่มีโผล่มาไหม ไม่อุ้ยโอ้ยโอ้ยมาจากหลังคา อะไรเนี่ย อ๋อ ตอนนี้เราก็ได้เงินมาประมาณร้อยหนึ่งแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าจะซื้ออะไรได้บ้างโอเคปืนไม่น่าจะซื้อละซื้อตั๋ว ticket ร้อยหนึ่งน่าจะเป็นตั๋วกลับหรือเปล่าโอเคกด yes เรียบร้อยเพราะมันแพงสุดเลยได้ตั๋วมาแล้ววิว เอาคุณว่าดีแล้วคนอื่นๆล่ะผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ <laughs> โอ้กว่าจะฟาร์มได้นะครับตอนนี้เอา
ยายอยู่นี่ยายเพิ่งลงขึ้นมาจากหลุม
เอา เอาเหรอ <laughs> ทุกคนได้ตั๋วมายังอ่ะ
ฉันได้แล้วฉันได้แล้วแต่ฉันออกไปไม่ได้มันน่ากลัวมากว่าจะไปขึ้นตอนเช้าแทนน่ะจะก่อจะปิโย
อ๋อฉันก็ว่าอย่างนั้นอ่ะเดี๋ยวไปขึ้นตอนเช้าแทนเพราะว่าอาจจะตายได้นะเดี๋ยวมันวาร์ปแล้วมันเสี่ยงมากเลยไม่งั้นเราต้องฟาร์มใหม่เลยอ่ะว่าคุณยายแล้วเจ้าหมีไปไหนเนี่ย
เอ๊ะฉันก็ไม่รู้เหมือนกันนะเจ้าต่อเจ้าปิโย
เราได้ตั๋วกันครบหมดแล้วนะนี่เจ้าหมีแกอยู่ในคอปะเนี่ยแกอยู่ในคอ
ไออยู่ อยู่แถวเนี้ยแหละ
<laughs> อะไรเนี่ยว่าแต่เสียงเขาจะไปกันแล้วนะ
ไปไหน
นั่งรถบัสกลับไงไม่กลับหรอ
กลับด้วยไปก่อนเลยเดี๋ยวตามไป
ฉันไม่กลับ
อ่าโอเคได้แต่ยังไปไม่ได้กลางคืนอยู่
รอเช้ารอเช้า
<laughs> เออเดี๋ยวนะเออพวกเรามาดักกันตรงนี้มะป้ายรถเมล์เหรอ
ใช่ใช่ใช่
เออป้ายรถเมล์อยู่ตรงไหนอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวรอเช้าแล้วเราพุ่งกันไปเลยนะ
ใช่เดี๋ยวเช้าปุ๊บเราจะวิ่งพุ่งไปเลยไปหารถเมล์กัน
ใช่
หรือว่าเออจริงๆเรามีแค่ตั๋วคนเดียวก็เรียกได้ปะ
ใช่ ฉันก็ไม่แน่ใจเหมือนกันเนี่ยเจ้าต่อเจ้าพี่โย
โอเคเราจะได้กลับบ้านแล้วโอ้โหอย่างกับหนังสยองขวัญเลยอะรอเช้าแป๊บนึงนะ ว้าวเช้าแล้วไปเร็ว
เอ๊ะ เช้าเยวไปเยวไปเยวไปเย
เร็ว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 
วอุ้ยอุ้ยไปแล้ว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 ใส่เกียร์
เร็ว นี่นี่
เร็ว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 
หมายิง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 
กดกดกด
เร็ว
ยิงยิงยิงกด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 จะกดแล้วจะกดแล้ว
กดกด โอเค กดเร็ววิดีไงมาแล
นี่นี่อยู่อยู่อ้ยู่รถเมล์มาแล้วมาแล้ว
ว เอารอด้วยกดขึ้นไปแล้ว finally สุดท้าย เอา จอดำอ่ะเดี๋ยวนะ
เอ๊ะ
ไม่มีอะไรเกิดขึ้นเฮ้ยหรือมีสีแดงๆแวบๆเอ้ารถเมล์ระเบิด <laughs> รถ
อืม
รถเมล์ระเบิด
อ้าว <laughs> ไม่นะ
ชนข้างทางอ่ะสวิตช์บวกหนึ่งบวกสองบวกสามบวกสี่ไม่เล่นไปดีกว่าน่ากลัวเดินกลับก็ได้นี่มันอะไรเนี่ย นึกว่าเราจะได้กลับบ้านแล้วอะแต่ว่าสุดท้ายรถเมล์ระเบิด นี่คือทางอันตรายเปล่าวะเอาเราเปิดไงอะเอาเปิดไม่ได้อีก คืออะไรมันมีสายเชื่อมไปตรงนี้เหรอ เนี่ย อ๋อแสดงว่าต้องไปกดสวิตช์ตรงนั้นแน่เลย โอเค รู้ละ ยังเปิดประตูไม่ได้ พวกเรากดกันได้ปะ
เอ๊ะฉันกดไม่ได้เลยเจ้าต่อตอปิโด
แสดงว่าต้องมาแก้ไขปริศนาตรงนี้ก่อน อ่า มันต้องเป็นสวิตช์อันนี้แน่เลย เอ๊ะ แล้วมันต้องกดยังไงอะ เดี๋ยวนะ
เอ๊ะค่อยๆกดนะเจ้าต่อตอปิโดเช่นไอ้ตรงนู้นน่ะมันจะมีหลอดสวิตช์อยู่ใช่ไหมแกอย่างเช่นสมมติถ้าเกิดแกกดเลขหนึ่งไปแล้วอ่ะแกก็ต้องกดเลขสองเลขสามแล้วห้ามกดฉี่เด็ดขาดนะเพราะมันจะเหลืออีกหนึ่งกล่องเพราะฉะนั้นแกต้องกดเลขหนึ่ง
เอ่อ ตอนนี้ไม่ได้เป็นปัญหาอันนั้น เอ่อ เมาส์หายแป๊บนึง
อ้าว
เมาส์ฉันหาย อ๋อ เจอแล้ว นี่ไง อ่า
ว้า
ถ้าลองบวกสองดู
ลองดูลองดู
โอเค เราวิ่งไปดูตรงนั้น ดูซิว่าจะเกิดอะไรขึ้น อ๋อ บวกสองมันก็จะขึ้นมาสอง งั้นเราบวกสี่ไปเลยได้ปะ สอง สี่ หนึ่ง อ่ะ ตรงนี้เราเอาเป็นสี่ แล้วก็หนึ่ง ปึ๊บ ให้มันพอดีใช่ไหม แกนี่ เปิดได้ไหมอ่า เปิดได้ ว้าวเรานี่แบบสุดยอดจริงๆ
เย
อุ้ยใครสวัสดี
้
โอ้ รู้สึกว่ามันจะไม่เห็นแบบตัวกันนะครับ เห็นแต่แบบวิญญาณ โอ้โห แกดิ
ใช่ฉันเนี่ยมีแต่หน้าเห็นไหม
เออ เห็นแต่หน้า แล้วเดินไปยาวๆเลยเหรอ
ฉันว่าน่าจะต้องประมาณนั้นแหละ
จะผ่านไหมเนี่ย เออ
ฉันเริ่มกลัวๆยังไงไม่รู้นะทางมันยาวแบบแปลกๆเนี่ย
อ่ะ ลองดู เผื่อจะแบบพบกับชัยชนะ เฮ้ย ข้างหน้า อะไรอ่ะ นี่มันเตาอบพิซซ่านี่นา เฮ้ย นินจานารูโตะแล้วเนี่ย เฮ้ย พี่ชายฉันเอง ใครอ่ะ ดูเหมือนว่านายจะผ่านอะไรมาเยอะนะ ใช่สิ ผ่านมาเยอะเลย กว่าจะมาที่นี่ได้เนี่ย ฉันดีใจมากที่ได้พบนายอีกครั้ง พบอีกครั้งเหรอ มาคุยกันเรื่องพิซซ่ากันดีกว่า มานั่งนี่ นั่งไหนอ่ะ เอาแล้วโต๊ะอยู่ไหน <laughs> ไม่มีโต๊ะให้นั่งแล้วจะคุยยังไง เดี๋ยวนะเราเคยเจอกันเหรอ เข้ามานั่งนี่สิพี่ชาย เอ๊ะ มันแปลกๆแฮะ อ๋อ หรือว่าคนนี้เป็น อุ๊ย มีเสียงอยู่ข้างหลัง หรือว่าคนนี้เป็นคน เจ้าของร้านพิซซ่า ไม่ เราไม่นั่ง เราไม่นั่ง ไปละ เราตามเสียงนั้นไปดีกว่า อุ้ย น่าจะสยองอะทุกคน เฮ้ย ปืน เฮ้ย เดี๋ยวตอนผ่านมายังไม่มีนี่นา หรือว่า เอ๊ะ เฮ้ย หรือว่าไอ้เจ้าปีศาจนั่นมันจะช่วยเรา มอริสอะ เดี๋ยวนะ มอริสช่วยเราเหรอ จัดการ อ่ะลองตอนจบอีกแบบหนึ่งบ้างดีกว่านะครับลองมานั่งดู อ่ะนั่งแล้ว พิซซ่า เรากลับมาเป็นครอบครัวกันอีกครั้ง อ่ะ ฉันมีความสุขมากอ่ะใช่สินายมีความสุขนี่ทำไมคุณยังทำงานอยู่ที่นั่นอีกอ่ะ อ่าหลังจากนี้หลังจากทุกอย่างแล้วเนี่ยไม่ต้องแคร์มันหรอกเออหรือมันเป็นเงินหรือเปล่า เงินสิ ฉันก็ต้องทำงานแล้วก็เอาเงิน เออ เอออะไรอ่ะ เออเดี๋ยวฉันจะแสดงอะไรให้ดู มายากลเหรอ ฮะ เฮ้ย หายตัวไปแล้วว้าว นินจาเอ้ย อุ้ยเดี๋ยวในเตาในเตา อุ้ยเอ้ยว้า เออ